สวัสดีค่ะ พบกับแอมเฮโลโฮฮิวกับช่วงเล่าเรื่องเมืองไทยค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวที่ตำบลเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา เมืองย่าโมของเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของยายสาสวัสดีนะคะ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ ผู้ที่ไม่เคยมีบัตรประชาชน ไม่เคยได้รับสิทธิ์หรือว่าสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ยายสาเนี่ยแกอาศัยอยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่ว่าแยกออกจากครอบครัวมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ปัจจุบันยายสาแกอาศัยอยู่ในพื้นที่ของหมอแว่นค่ะ หรือนายรังสรรค์พงษ์พีรพัฒน์นะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รู้จักกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะ หมอแว่นเนี่ยจึงทราบว่ายายสาเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนค่ะ หมอแว่นเนี่ยจึงได้พายายสานะคะ มาติดต่อที่สำนักทะเบียนของเทศบาลตำบลเสริงสาง เพื่อที่จะขอทำบัตรประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทางเจ้าหน้าที่เทศบาลของตำบลเสริงสางเนี่ยพาคุณยายเดินทางไปสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ยืนยันตัวตนที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ที่แยกออกมาจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ได้เดินทางกลับไปที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนใบแรกในชีวิตของยายสานะคะ ส่วนยายสาเนี่ยก็ยืนยันที่จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ตำบลเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมาอย่างถาวรค่ะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณยายสาสวัสดีได้ย้ายเข้าทะเบียนบ้านของหมอแว่นค่ะ เลขที่ สิบสี่ทับสี่ หมู่สาม ผู้ที่ให้การอุปการะเลี้ยงดู แล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนใหม่ ณ ที่ว่าการอำเภอเสริงสาง และได้เป็นคนเสริงสางโดยสมบูรณ์ค่ะ และหลังจากที่ยายสามีบัตรประจำตัวประชาชน ก็สามารถได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆของรัฐบาลได้แล้วนะคะ ยินดีกับยายสาด้วยจริงๆ ล่าสุดค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายสาได้เดินทางมาลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่เทศบาลตำบลเสริงสางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสุวรรณ คูปทุมสิริ ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยเป็นธุระสั่งการ ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกค่ะ จ่ายเงินค่าเดินทาง ค่าเบี้ยเลี้ยงนะคะ ค่ากินค่าอยู่ รวมไปถึงเสื้อผ้ารองเท้าใหม่อีกด้วย ขอขอบคุณหมอแว่นนะคะ ที่ดูแลแล้วก็ประสานนำพาคุณยายเนี่ยมาทำบัตรประชาชน ขอบคุณนายอำเภอ ปลัดอำเภอ บ้านใหม่ชัยพจน์นะคะ ที่จัดการเอกสารแล้วก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ขอบคุณแม่ของคุณยายสาด้วยค่ะ ที่มายืนยันตัวตนให้กับลูกสาวนะคะ เจ้าหน้าที่ทะเบียนแล้วก็เจ้าหน้าที่บัตรค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน รวมไปถึงผู้บริหาร ผู้บังคับบัญชาทุกระดับที่ให้การช่วยเหลือ เอื้อประโยชน์ในการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยจนประสบผลสำเร็จนะคะ อดดีใจกับยายสาไม่ได้จริงๆนะคะ คุณผู้ชมที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว มีสิทธิ์ในการรับสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐแล้ว และยังได้เข้าสู่ครอบครัวของเสริงสางอย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณวัชระอรุณใหม่นะคะ จากกลุ่มที่นี่เสริงสางด้วยค่ะ และกลับมาติดตามกับเล่าเรื่องเมืองไทยได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ